สวัสดีค่ะน้องๆค่ะกลับมาเจออีกแล้วนะคะกับพี่วิเวียน OnDemand นะคะน้องกับวิชา PAT 2ชีวะนะคะน้องนะวันนี้พี่คงอธิบายความสำคัญของสอบ PAT ชีวะเนาะน้องควรตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมต้องมาพูด PAT ชีวะด้วยนะคะจริงๆแล้วน้องต้องรู้นิดนึงว่าข้อสอบ PAT เนี่ยเป็นข้อสอบที่แตกต่างกับข้อสอบสนามอื่นๆเนาะข้อสอบ PAT 2อะค่ะจะเป็นข้อสอบที่รวมเอาวิชาวิทย์เนี่ยทั้งหมดมาผูกเข้าด้วยกันสอบพร้อมกันใช้เวลาร่วมกันคือข้อสอบ1ปึกให้เวลามาประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยค่ะเนาะจะมีทั้งฟิสิกส์เคมีและชีวะอัดรวมในปึกเดียวกันน้องต้องจัดสรรเวลาอย่างดีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อสอบจะออกแบบมาให้จัดสรรเวลาเท่าๆกันคือหาร3นะคะแต่โดยธรรมชาติเด็กๆเรารู้กันอยู่แล้วถูกไหมว่าฟิสิกส์กับเคมีเนี่ยส่วนใหญ่เด็กๆจะทำไม่ทันถูกไหมคะตัวเดียวที่เป็น key ในการแก้ปัญหาเนี่ยคือชีวะค่ะชีวะเป็นวิชาเดียวที่สามารถทำได้เร็วและเสร็จก่อนเวลาซึ่งจะมีเวลาส่วนต่างเนี่ยค่ะเอามาทดทำเพิ่มให้กับเคมีและฟิสิกส์เขาบอกว่าข้อสอบเนี่ยเหมือนวิวัฒนาการเนาะคือน้องลองดูคนในยุคเมื่อพันปีที่แล้วคนปัจจุบันยังหน้าตาคล้ายกันแต่ถ้าย้อนไปสักล้านปีเป็นไงคะหน้าตาจะเหมือนลิงถูกไหมคะจะไม่เหมือนคนคอนเซ็ปต์ข้อสอบก็เหมือนกันคือเขาพบว่าข้อสอบปีล่าสุดเนี่ยค่ะจะคล้ายกับข้อสอบปัจจุบันมากที่สุดเหมือนคนต่างจากลิงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของการทำข้อสอบเนี่ยน้องไม่ใช่ปริมาณแต่มันเป็นการทำย้อนหลังอย่างมีคุณภาพยิ่งปีไหนยิ่งใหม่น้องต้องใส่ใจให้มากเข้าใจทุกโจทย์เข้าใจทุกตัวเลือกถ้าเรามีเวลามากเราทำอย่างละเอียดและย้อนหลังได้เยอะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ถ้าเวลาไม่พอก็เน้นปีล่าสุดก่อนน้องหลายคนคงอยากเห็นสถิติว่าบทไหนสำคัญถ้าน้องดูในกราฟสรุปนะคะพี่จะทำกราฟสรุปย้อนหลังข้อสอบ PAT มาเลยว่าตลอดการสอบ PAT 8 ครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะเรื่องไหนออกเยอะเรื่องไหนออกน้อยสะสมมาเลยซึ่งการอ่านหนังสือของน้องเนี่ยค่ะควรจะเน้นอ่านเรื่องที่ออกเยอะก่อนเน้นอ่านมากๆถูกไหมบทไหนออกน้อยไม่ค่อยออกเราเป็นไงถ้าอ่านไม่ทันเราก็ข้ามถ้าอ่านทันก็อ่านไม่ทันก็ข้ามนี่คือหลักการมันมีแนวข้อสอบบางแนวน้องซึ่งทุกปีอะค่ะน้องมันต้องออกมีอยู่5เรื่องเนาะมีอะไรบ้างคะไล่มาเลยค่ะพันธุศาสตร์จะออกอยู่2แนวค่ะแนวแรกคือคำนวณ genetic แนวที่2จะถามเกี่ยวกับพันธุศาสตร์เชิงโมเลกุลคือกลไกของ Central Dogma กับการเกิด mutation ซึ่งเป็นบทประยุกต์ของมันส่วนแนวที่3เราจะโดดข้ามไปเรื่องพืชค่ะนะคะเรื่องพืชที่กำลังมาแรงที่สุดในยุคนี้คือสังเคราะห์แสงพี่บอกเลยค่ะกลไกการสังเคราะห์แสงในส่วนปฏิกิริยาการใช้แสงหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า light reaction ประเด็นนี้ออกชัวร์ๆส่วนแนว4แนว5จุดที่ประสาทกับฮอร์โมนค่ะแนวประสาทเนี่ยจะถามสลับกันนะคะบางปีถามเรื่องกลไก action potential บางปีถามกลไกของระบบประสาท autonomic และแนวสุดท้ายที่ออกแน่คือฮอร์โมนไปดูหนักๆเรื่องฮอร์โมนสืบพันธุ์แต่ถามว่าฮอร์โมนอื่นนั้นมีสิทธิ์ออกไหมมีสิทธิ์ออกแต่จะออกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาน้องก็ไปทวนมาดีนะคะสำหรับประเด็นของฮอร์โมนเน้นฮอร์โมนสืบพันธุ์โอเคไหมคะพี่เชื่อว่าถ้าน้องทำตามครบ4ประเด็นที่พี่เล่านะคะพี่เชื่อว่าน้องประสบความสำเร็จในการทำข้อสอบ PAT 2อย่างแน่นอนนะคะเพราะอย่าลืมว่าชีวะเป็นพื้นฐานที่จะเอาเวลาไปทดเป็นส่วนต่างให้กับเคมีและฟิสิกส์